สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น iPhone X นะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือนี่ครับ Face ID ใช้งานไม่ได้ครับผมมีปัญหาที่กล้องหน้า F2 นะครับ ตรงส่วนนี้ นี่เลยครับ ถูกปิดใช้งาน ลูกค้าไปเปลี่ยนกระจกฝาหลังมาแล้วเป็นอาการนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเช็ควิธีแก้ไขวิธีซ่อมนะครับ เช็คกันที่ DOS นะครับ มีการซ่อมมาแล้ว จะใช้เป็น P Pro พันลองเช็คดู ว่ายังเจอหรือเปล่า เช็คอุปกรณ์ดูว่ายังใช้งานได้ไหม อันนี้ม่วงนี่ก็คือใช้งานได้นะครับ แต่หนึ่งก็คืออาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนชุดแพรมาหรือเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่ทราบ แรกผมจะเซฟก่อนนะครับ เซฟไฟล์ก่อนเลย เซฟไฟล์ไว้นะครับ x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  เซฟแล้วลอง Open ดูครับ นี่ครับ อยู่ไฟล์ตรงนี้เบอร์ 11 นะครับ DOS วางมาแล้วแต่ไม่ตรงนะครับ แล้วก็หนึ่งก็คือแพรตรงส่วนนี้เป็นแพรเดิม ต้องใช้เป็นแพรชุดนี้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าร้านเปลี่ยนเลยผมจะลองเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับ จะย้ายชุด DOS ตรงส่วนนี้เข้ามาในแพรตัวใหม่นะครับ เป่าความร้อนนิดนึงแล้วก็เอาออกได้เลยนะครับ ทำมาแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมไม่ได้ ก็จะมาวางปริซึมนะครับ โอเค เดี๋ยวรอจนเย็นก็เอาไปรีไฟล์แล้วก็ลองประกอบ test ดูนะครับ ดูก่อนเช็คเจอบอทแล้วก็ Open File ก็ burn ใส่ลองดู แล้วก็ลอง test ดูก่อนนะครับ กบ DOS ใส่นะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ ใช้เป็นกาวตัวโปรฟิกโดยเฉพาะ ก็ลองเอามาประกอบ test ดูนะครับ DOS ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่แพรให้ครบทุกอย่าง ก็เดี๋ยวมาประกอบ test ดูนะครับ
แล้วทำเขาทำมากล้องหลังข้างหลัง
ผมไม่เข้าใจทำฝาหลังมา350บาทแล้ว
ใช่
ที่ไหนเขาบอกทำฝาหลัง iPhone X 350บาทผมเนี่ยอยากรู้จัง
ก็น้องเขานะคะเป็นคนรับทำ น้องเขาเปิดร้านโทรศัพท์ค่ะ
ทำ350บาท
ใช่ค่ะ
โอ้
มันไม่ดีเหรอคะ
บ้าแล้ว350บาทราคาฝาหลังก็เกือบไม่ได้แล้วทำเนี่ยแล้วนี่พอทำพังก็มาชดใช้ให้อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่เขาครับเพราะจริง ก็ยังดีนะที่เขาชดใช้ให้
หนูอ่ะมีทีแรกอ่ะเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเขาแล้ว หนูอ่ะมีหลักฐานยืนยันว่าหนูอะถ่ายกล้องหน้าแล้วก็
โอเค ก็ยังดีแต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนกันแล้วกัน350บาทปกติเขาไม่ทำกันหรอกครับกระจกฝาหลัง
ทุกอย่าง อืม
คือง่ายๆถึงกระจกมันมาประมาณแค่200 200ทำเอากำไร150แล้วทีนี้เห็นไหมไม่รู้สรีระ
เขาคงคิดว่าทำประมาณนี้อยู่แถวบ้าน
แต่อย่างน้อยก็คือเขาก็รับผิดชอบเราก็ถือว่าโอเคอยู่ครับไม่เสียหาย
ใช่ค่ะเขารับผิดชอบทุกอย่างอยู่
ก็ถูกต้องแล้ว
ถือว่าเป็นบทเรียนเขามากเลยนะคะนี่เขาหมดเงินกับ
<laughs> เสร็จ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำ
เกือบ
Face ID iPhone X
8,000นะคะหมดประมาณ8-9,000ค่ะ
ใช่ ซ่อม350แล้ว คิดค่าซ่อม350แต่ว่าไปเสียเงินค่าซ่อม 8,000
ประมาณนี้ของพี่ 5,500ใช่ไหม
โอ้
ของที่ว่าทำซ่อมกล้องอีก2,500เกือบ3,000
โอเค
ซ่อมกล้องให้มันติด
ถ้าบรู้ก็อย่างนี้แหละครับไม่ชำนาญการก็จะเอาราคาต้นทุนอะไรไปทำ 350บาทนะผมเพิ่งเคยเห็นนะทำกระจกฝาหลัง
ลูก
iPhone X 350 บาทซึ่ง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โคตรถูกเลย
เออแต่ว่าพี่ว่าเขางานเงียบไหมคะ เงียบไหม
ก็ตามราคาครับโอเคครับ สแกนได้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วขอบคุณที่ไว้วางใจร้านซ่อม iPhone ขอนแก่น
เดือนหนึ่งนะคะเนี่ย หนูไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
อันนี้ผมประกันให้6เดือนครับผม
อ๋อประกันอยู่ใช่ไหมคะ6 เดือน
ใช่ครับผมเสร็จแล้วครับสำหรับการซ่อมสแกนหน้า iPhone X นะครับนี่ครับ ปึ๊บสแกนได้นะครับ ปึ๊บโอเคครับขอบคุณครับ